ท่านที่เคารพกระผมนาย AbhisitOrg เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี ก็ขอขอบคุณท่านสมาชิกนะครับแล้วก็กรุณาพูดถึงไมตรีที่มีต่อกัน ตั้งแต่ในอดีต เบิร์นจะเรียนท่านนิดนึงครับสมัยผมเป็นผู้นำฝ่ายค้านผมไม่ได้ยืนตรงนั้นนะครับ ต้องถอยไปอีกแถวหนึ่งฮะ เผื่อท่านจะไปใช้นะครับผมว่าเป็นมุมที่กำลังดีฮะพูดกับประธานแล้วก็ถามกระทู้นายกรัฐมนตรีตรงคุณธเนศนั่งอะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ เรื่องที่ท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมได้ยกขึ้นมา ถามเนี่ยนะครับผมก็ไปตรวจสอบ เอ่อตอนที่พรรคประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านเนี่ยมีผู้ดำเนินการเรื่องนี้อยู่ก็คือหนึ่งนายวิรัตกัลยาสิริ ซึ่งได้อภิปรายเรื่องนี้ แล้วก็สองนายอลงกรณ์พลบุตรนะครับ กรณีของนายอลงกรณ์ซึ่งปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยกระผมเข้าใจว่ามีการไปยื่นเรื่องต่อปปช แล้วก็ขณะเดียวกันเข้าใจว่าท่านประธานก็ฟ้องท่านรัฐมนตรีอยู่นะครับก็เป็นเรื่องที่อยู่ที่ศาล ส่วนกรณีของการดำเนินการของหน่วยงานราชการเนี่ยผมก็ต้องกราบเรียนครับว่านโยบายผมก็ชัดในเรื่องเหล่านี้ครับว่าให้ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาตามข้อเท็จจริง ซึ่งรายละเอียดเนี่ยจะมีผู้ที่รับผิดชอบอยู่สองท่านความจริงในส่วนของกระทรวงมหาดไทยคือท่านรัฐมนตรีช่วยถาวรเสนเนียมนะครับแต่บังเอิญวันนี้เนี่ยท่านอยู่ต่างต่างจังหวัดนะครับเพราะว่ามีรัฐมนตรีกลาโหมของมาเลเซียเดินทางมาท่านรัฐมนตรีบุญจงเนี่ยจึงมาชี้แจงแทนและอีกส่วนของการรถไฟนั้นท่านรัฐมนตรีโสพลครับก็จะชี้แจงถึงการดำเนินการของรัฐบาล